สวัสดีจ้า ตอนนี้กำลัง ออกจากบ้านมานะ คุณแรมโบ้พาไปดูว่ามีรถชนกันค่ะ พอดีคุณลุงทอมมี่เข้ามาซื้อฟืนที่คุณแรมโบ้ตัดไว้ในข้างบ้านนะจ๊ะ ขายฟืนได้ให้ภรรยาเลยนะ Tack för pengar, älskling.
Varsågod.
<laughs> Vad snäll du är.
Mm, alltid.
ขอบคุณมากที่รักสำหรับเงินเขาบอกว่าไม่เป็นไร คือเหยาะหอมบอกว่า jättesnäll du är คือคุณใจดีมากเขาบอกว่าผมใจดีทุกเวลา ตอนนี้คุณแรมโบ้บอกว่า รถชนกันอยู่ ทางเส้นนี้แหละไอ้ข้างมาทางคอกวัวนะคะ มาทางคอกวัว นี่แหละพี่น้องคือ หมู่บ้านหลังเขาของเรามันจะไม่ค่อยมีบ้านผู้คนมากมายนักนะคะ เขาก็ใช้ชีวิตกันอยู่แบบธรรมชาติเงียบๆ พอมี
Oj, mycket.
เรื่องราวอะไรมันก็จะถึงกันเร็ว โอ้ย
Mm. Så ja.
โอ้ ดูค่ะ
Titta.
ยะยะยะเขาตัดไม้กองขนาดนี้จ้ะโอ้แต่เป็น
Det är kossorna som ska komma.
ไม่ใช่ป่าเห็ด นะคะ ย่าน่ะวัวค่ะวัว เดี๋ยวน้องๆพวกนี้ก็จะไปอยู่ในที่ของเรานะคะ อยู่ในที่ของเราจ้ะ นี่เขาเอาออกมาจากคอกแล้วนะคะจ้ะอันนี้เป็นในวันเดียวกันกับที่ทำคลิปสตรอเบอรี่นะ หอมคิดว่าจะเป็นคลิปต่อไปก็คือเป็นคลิปที่ไปบ้านน้องออรอนนะคะ แต่ว่าไม่ใช่จ้ะ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวทำคลิปต่อให้เลย อันนี้มาทางแปลงไอ้ดงดอกฟันสิงโตนะคะ
Man kan flytta till vet du.
คุณแรมโบ้บอกว่าเขาอาจจะ flytta ก็คือเขาอาจจะแยกย้ายกันไปแล้วก็ได้นะ แกจะมาดูว่าคือใครที่อุบัติเหตุที่ชนรถชนกันนะคะ ค่ะนี่คือดงดอกฟันสิงโตที่หอมมาถ่ายรูปให้พี่น้องชมนะคะ ก็ตอนนี้ดอกมันร่วงหล่นแล้ว มันก็เหลือแต่หญ้า เดี๋ยวเขาก็ตัดหญ้า แล้วก็เอามาม้วนๆไว้แบบนี้นะคะ เพื่อไว้เลี้ยงสัตว์ในช่วงฤดูหนาวจ้ะ ก็มี FC ถามมานะคะว่า เอ๊ะแล้ว ที่เขาไม่ได้ทำอะไรเหรอ หรือที่ว่างเปล่านี่คือเป็นทุ่งหญ้าของเขานะคะ ทุ่งหญ้าของคุณลุง อุกลุปอะไร
Va?
อุอูลอะไร แอกระมาร์ก
Ulf, ja.
เขาชื่ออูลค่ะ <laughs> ชื่อเรียกยาก วันนี้ก็เลยทำคลิปยาวๆให้ชม ยังไม่ได้ตัดต่อ เป็นลัดเลาะไหลเขาด้านในนะคะ ที่ไม่ใช่ทางออกเส้นทางถนนใหญ่จ้ะ อย่างนี้ก็คือ lekstuga แล้วปะปะ
Ja, ja.
อันนี้เป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ แถวๆเนี้ยค่ะ บ้านพักตากอากาศที่ไม่ค่อยมีคนอยู่จ้ะบ้านหลังนี้นะคะจำได้ไหมคะ ว่าเมื่อ2 ปีที่แล้วหอมไปหาเพื่อนคุณแรมโบ้ที่เขาเคยอยู่ที่นี่ที่ไปหาคุณพี่ละออ แล้วก็ไปแวะบ้านของ คุณลุงคุณป้าท่านเนี้ยที่เอา ตุ๊กตาคุณแม่ลูกดกมาให้ชมนะจ๊ะ เนี่ยพี่น้องดู นี่คือหมู่บ้านด้านในค่ะ
Har de flyttat? De kanske flyttat den.
คุณแรมโบ้บอกว่าสงสัยเขาย้ายไปแล้ว Ljuga mig älskling
Nej, nej. Det var Tommy och dem, men de har
แกล้งถามเขาว่าคุณ
kanske tagit bort.
หลอกฉันเหรอเขาบอกไม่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 ได้หลอกฮิปฮอปค่ะฮิปฮอปวันนี้ น่ารักมากขายฟืน ขายฟืน ไม่กี่ท่อนเอง 1200 เลยขาย1,200ค่ะ แกเก็บไว้200ให้ภรรยา1,000 <laughs> ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไป ให้วันเกิดน้องโนราด้วยค่ะ เพราะว่าข่าวก่อนเนาะหอมให้วันเกิดน้องออรอนนะคะ ดูสิ สหกรรม ก็
Nej, borta.
<laughs> Borta คุณแรมโบ้บอกว่า borta คือหายไปแล้ว อ่ะ ก็เท่ากับหลอกผู้ชมด้วยนะคะเนี่ย <laughs> ก็ถือว่าพามา กินบรรยากาศแล้วกันจ้ะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขา ชนกันตรงไหน อันนี้ก็จะออกถนนอีกด้านหนึ่งนะคะอำเภอเพสตอปนะคะอำเภอห่างประมาณ 10 กิโลเมตรนะคะ ฮะ
Där vi fiskade innan.
อ๋ อ
Du vet, vi fiskade regnbåge. Valli fick många, Tobbe ingen.
เดทอมมี
Valli. Ja, Tommy och de bor där.
อ๋อ
Sommarstuga.
โอเค ย้อนกลับมาเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องเพราะว่าไม่เห็น ขอโทษ FC ดิ Förlåt FC Förlåt
Förlåt? Vad?
Förlåt intervju กับ FC
Nej.
<laughs> ไหนเขาบอกว่าไม่ถามว่าขอโทษ FC สิว่าเราไม่ได้หลอก FC ก็บอกไหนไหนก็คือไม่นะคะ no no you แก inte
Nej.
หลอก inte
Aldrig ljuga.
ผมว่าเขาบอกว่า aldrig ljuga คือ
Men de tar hit polisen sen och flyttar bilen.
อ๋อเขาบอก aldrig ljuga คือผมไม่เคยหลอก Polis flytta อะไร
Nej, de kommer och skriver rapport kanske sen
อ๋อ
flyttar de.
เขาบอกตำรวจมาเขียนเขียนเขียนแล้วก็คงจะแยกย้ายกันไปแสงแดดดีมากพี่น้องจ๋าเราย้อนกลับมาที่เดิมนะคะ นี่ก็จะเป็นคอกม้านะพี่น้องนี่ดูเขาทำสระเลี้ยงแคปตูหรือว่าไอ้กุ้งแคปเตอร์นะคะ หมู่บ้านหลังเขา อันนี้บรรยากาศสวยมาก Så vackert väder และดูค่ะ
Mm.
ดูบ้านหลังนี้ค่ะ จะชิดถนนมากกว่าบ้านของเราอีกนะคะเห็นไหมเนี่ย <laughs> ชิดกันแบบนี้เลย Denna kompis gammal kompis อะไร huset ในบ้าน
Mm. Rudolf.
โอดน
Rudolf
ลูดนนี่ค่ะ
bor här.
นี่ค่ะ
Han vi hälsade på i Göteborg.
เออคุณเลมโบ
Väldigt träffat.
อย่าคุณเลมโบบอกว่าที่เราไปเยตบอยแล้วก็ไปหาเขานะคะ ว่าวาลี วาลีแทบฝัดก็คือ วาลีก็เคยไปหา หอมยังอยู่ในชุดเดิมนะพี่น้องใส่เสื้อคลุมนะคะ แล้วก็ยังใส่ชุดนอนหลุนเลยค่ะ ที่ทำคลิปอัปเดตแปลงสตรอเบอรี่ให้พี่น้องชมนะคะจ้ะนี่จ้ะเห็นไหมทุ่งดอกฟันสิงโตค่ะดอกเหลืองหายไปหมดก็จะเหลือแต่ดอกแก่เขาก็จะร่วงหล่นปลิว แล้วก็เหลือแต่หญ้าเห็นไหมคะนี่นี่ ผมว่าจะไม่มานะ ผมบอกยังอยู่ในชุดนอนไปเหอะไปเป็นเพื่อนกัน บอก5 นาที <laughs> หลายนาทีอยู่นะคะ เขียวขจีเลยจ้าพี่น้องจ๋า Tjugoett idag อะไรแอนสกิ
Ja.
วันนี้วันที่21 เมษวันนี้วันที่21พฤษภานะคะ ถ่ายคลิปวันนี้เดี๋ยวลงให้วันนี้ค่ะแต่ลงหลัง คลิปสตรอเบอรี่นะคะ ถ้างั้นก็เดี๋ยวใกล้ๆถึงบ้านแล้วก็จะมี โชว์ดอกไม้เซอร์ไพรส์ให้พี่น้องชมแล้วกันค่ะ ถือว่า <laughs> เป็นการทำโทษ ว้าว น้องวัว น้องวัว
Kolla kalvarna fint.
โอ้ย ขาก็คือลูกวัวเยอะ ถ้าคำว่าน้องวัวบ้านเรานี่ก็จะหมายถึงรกวัวนะคะ <laughs> ต้มน้องวัว <laughs>
Jaha.
นี่ ใจหายมากจ้ะ เห็นแบบนี้แล้วแบบว่าใจหายน่ะ Ser ledsen ut pappa
Vadå?
Det de klippa gräs เอ้ย klippa träd
Jaså? Tycker jag tycker fint. Det luktar gott.
โอ้โห
Sami säger, åh, det luktar gott. Så.
เขาบอกว่าหอมบอกว่ามันดูเศร้าดู ไม่สบายใจเลยเห็นเขาตัดไม้เขาบอกว่าหยัดโซเขาบอกว่า มันหอมดีสามีชอบบอกว่ามันหอมมันสวย ชอบการปลูกมากกว่าการตัด เนี่ย นี่ก็ถึงที่ของเราแล้วนะคะ เพราะว่ามันติดอยู่กับที่ของคอกวัวค่ะ นี่นะคะ เขตแดนจ้ะเนี่ยในเขตแดนค่ะ นี่ก็จะเป็นรถแทรกเตอร์อะไรนะแมคโครเก่าของคุณแรมโบ้นะคะ จอดให้ชมทุ่งหญ้าเนี่ยเดี๋ยวเข้ามา เลี้ยงวัวจ้ะ จ้ะ นี่นะคะ ประตูคอกวัวจ้ะ เห็ดขึ้นเยอะเลยนะคะ จากเมื่อก่อนไม่มีหอมก็เอาเชื้อเห็ด จากป่าจากธรรมชาตินะคะ มีคนถามว่าเพาะยังไง เพาะธรรมชาติเลยค่ะ เอามาให้มันเน่าๆนิดนึงสับๆ หรือละลายน้ำเอามาสาด ไว้ตามโคนต้นไม้ต่างๆนะคะ แดดแรงมาก วันนี้กระปุกลูกมอมแมมมากจ้ะ เพราะว่า อากาศร้อนแล้วก็ฝุ่นเยอะจ้ะ พี่น้องจ๋าถึงแล้วนะคะ เซอร์ไพรส์ค่ะ ดูดอกหางสุนัขจิ้งจอกด้านริมนะ ว้าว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 ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวจะ ถ่ายคลิปดอกไม้ให้ชมจ้ะ จ้านี่ก็คือดอกฟันสิงโตข้างๆบ้านของเรานะคะ ในที่ของคุณแรมโบ้อีกหน่อยน้องวัวก็จะมาเล็ม ลำดอกเขานะคะ กลายเป็นหญ้าค่ะ คือตอนนี้จากที่เหลืองๆนะคะ ก็ขาวแบบนี้เลย มันเป็นวัชพืชที่ปราบยาก เพราะว่าแต่ละดอกแต่ละดอกของมันขยายไปไม่รู้กี่ร้อยกี่พันดอกค่ะ แต่ว่า มันก็เป็นหญ้าให้กับ สัตว์นั่นแหละค่ะ เห็นไหมคะว่า พอ ดอกเขาหายไปค่ะ เขาก็จะเป็นต้นหญ้าแบบนี้นะ คุณแรมโบ้มาอยู่ด้านหลังแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวหันมาดูดอกไม้เซอร์ไพรส์ของเราจ้ะ ให้ดูไปแบบนี้ก่อนนะคะ ดอกหางสุนัขจิ้งจอกหรือว่าดอก ลูพินค่ะ หลากหลายสีนะคะ สีม่วงเนี่ยเขาก็จะมาก่อนค่ะ เดี๋ยวไปหาจุดที่สวยที่สุด โอ้ยชื่นใจชื่นใจ ตั้งใจว่า จะเก็บเอาไว้ให้เขาบานพร้อมกันเป็นจุดเซอร์ไพรส์นะคะ วันนี้ก็เลยถ่ายโทษนะ ที่พาพี่น้องไป ดูว่ามันมีอุบัติเหตุ ชนกันยังไง ไม่ได้ชม สิ่งนั้นก็มาชมสิ่งสวยงามนี่ค่ะพี่น้อง สวยมาก แอบรดน้ำยามค่ำคืนกับเจ้าขี้เหร่บ่อยๆ เพราะว่าออกจากสวนมาก็มารดน้ำด้านนอกคือมันปลอดภัยด้วยรถลามาเรามองเห็นชัดแสงไฟมาไกล ดอกทานตะวันต้นแค่นี้เองพี่น้องเราดูกันต่อไปนะ ค่ะแล้วปีนี้เราก็ได้จุดรีวิวมุมนี้ให้กับพี่น้องชมนะคะ ดอกลูกพินหรือหางสุนัขจิ้งจอกนะคะเขาก็เป็นวัชพืชนั่นแหละ แต่ว่ามันสวยงามมันมีช่อมีฉัตร หอมจะชอบมากนะคะ แล้วก็ ค่ะขอส่งผ่านไปถึง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ หวังว่าน้องธนัตตาวงใจ ที่ไปใช้ชีวิตอยู่ทางอเมริกานะคนบ้านเดียวกันค่ะ คงจะชอบใจเพราะว่าน้องจะหลงไหลในดอกไม้ชนิดนี้มากนะคะ จะสวยงามมากพี่น้อง <laughs> สดชื่นเลยนี่ วันเดียวมาแบบให้เห็นแบบนี้เลยนะคะ สีม่วงจะเยอะนะคะ สีม่วงจะเยอะแล้วเราลุ้นต่อไปว่า ในแปลงใหญ่มันและแถวเนี้ยมันจะมีสีอะไรบ้าง เพราะตอนนี้เขายังบานไม่เต็มที่นะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า
Paddy had his way. He'd done.